สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานอีจีบวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบชื่อแรนดอมว่าโลกของคุณกำลังจะสดใสขึ้นมาแน่นอนค่ะเพราะคุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากสิ่งใดและนะคะความสุขใดจะเข้ามาหาคุณแบบชุ่มฉ่ำแบบ The World แบบนี้นั่นเองนะคะนี่คือพลังงานของคุณสิ่งที่คุณจะต้องรับรู้และเตรียมรับสิ่งที่คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณติดขัดและสิ่งใดจะเข้ามาแทนที่คุณภายใน7วันนี้นั่นเองนะคะมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เรื่องการงานค่ะคุณจะได้หลุดพ้นออกจากเรื่องการงานการงานที่มันหนักหน่วงนะคะแล้วนะคะหลุดพ้นบางคนอาจจะได้ออกจากงานบางคนมีการโยกย้ายในเรื่องการงานเพราะนี่คือก้าวไม้เท้าและที่สำคัญถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าถ้าคุณไม่ได้ออกจากงานระวังคนมาก๊อปปี้งานคุณคนรู้หน้าไม่รู้ใจแต่คุณจะจับเขาได้ค่ะถ้าใครทรยศหักหลังคุณช่วงนี้เวลานี้สิ่งไม่ดีกำลังจะหลุดพ้นออกไปจากคุณคนที่คิดไม่ซื่อในชีวิตคุณกำลังจะหลุดพ้นออกไปจากชีวิตคุณนี่คือพลังงานลบๆแล้วพลังงานคุณณช่วงเวลานี้พูดผีเหล่าวิญญาณร้ายก็ไม่สามารถทำร้ายคุณได้เพราะพูดผีเหล่าวิญญาณร้ายนะคะถ้าคุณอุทิศบุญกุศลนะคะเจ้ากรรมนายเวรนี่คือพลังงานเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจะหลุดออกไปจากชีวิตคุณนั่นเองนะคะทุกคนค่ะและตอนนี้เวลานี้ตัวตนสถานการณ์ปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไรกันคะช่วงเวลานี้คุณควรโฟกัสเรื่องใด ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะได้รับอิสระนะคะคุณจะได้การปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง ใบแรกของสำรับ The Fool ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเหมือนเช้าวันนี้นั่นเองนะคะชีวิตคุณจะได้รับปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณได้จากจะออกจากงานคุณจะได้ออกจากงานแต่ถ้าคุณไม่ออกจากงานคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถามว่าเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีไหมเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีค่ะเพราะมันขึ้น The Fool นั่นค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณจะได้ปลดล็อกเรื่องการงานค่ะบางคนได้ออกจากงานบางคนถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจคุณกำลังมองหา location ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเพื่อจะมาเสริมธุรกิจของคุณตอนนี้ธุรกิจของคุณกำลังจะมีการขยับขยายสาขาเจ้ากรรมนายเวรไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปแบบคนเพื่อน นะคะ แต่ถ้าสำหรับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ที่เป็นดวงจิตดวงวิญญาณ เราบอกเลยว่าเขาไม่ค่อยจะมาทำร้ายคุณหรอกค่ะ สิ่งที่ร้ายที่สุดคือคนนี่แหละค่ะ คนที่ซื่อๆ คนที่มีสองมือสองเท้าแล้วก็สองตานี่แหละค่ะ ที่มาทำร้ายคุณ ทำให้จิตใจคุณอ่อมคุณยมในเรื่องบางเรื่อง แล้วตอนนี้เวลานี้ให้คุณโฟกัสในเรื่องการงาน ธุรกิจการงานของคุณกำลังจะมีการขยับขยายสาขา ให้คุณโฟกัสสิ่งที่คุณมีความสุขนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะได้ซื้อที่ซื้อทางถ้าคุณมองที่มองทางที่กำลังจะซื้อ คุณจะได้ที่ที่ถูกใจที่ที่เหมาะสมและคู่ควรสำหรับคุณ คุณอย่าลืมทำบุญเยอะๆนะคะ ช่วงเวลานี้ในเดือนกันยายนนี้ เราย้ำเสมอ ถ้าคุณทำบุญเยอะ คุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะเดือนนี้เป็นเดือนของเดือนผีดุ แล้วก็เดือนผีเยอะนั่นเองนะคะค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณกำลังมองหาโอกาสให้กับตัวเองในเรื่องการซื้อขายสินค้า การทำอสังหาริมทรัพย์ หรือการต่อยอดธุรกิจใหม่ๆ นี่คือ Nine of Pentacles นะคะ คุณอยากจะลงทุน คุณอยากจะมีทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่าง มันก็ถึงเวลาของคุณแล้ว แต่เมื่อมันถึงเวลาของคุณ คุณจะต้องคิดใคร่ครวญให้ดี เพราะนะคะ รู้หน้าไม่รู้ใจ เพื่อนบางคนนะคะ ที่สนิทกับเราก็ใช่ว่าจะเป็นเพื่อนตาย เพราะเพิ่งมาเจอกันในที่ทำงานนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่กับตัวเองให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังคำพูดคำนี้ใช้ได้เสมอกับทุกคนนั่นเองนะคะ Nine of Pentacles หากคุณจะนำเงินไปซื้อไปลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เกี่ยวกับการต่อยอดธุรกิจการงานของคุณ คุณจะต้องมีแผน A แผน B แผน C ให้เรียบร้อย ไม่ใช่ว่าไม่มีแผนอะไรเลย แล้วไปลงทุนนะคะ นั่นแสดงว่านะคะ คุณยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้ามันพลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้ามันพลาดไปแล้วนะคะ เราจะได้เริ่มต้นใหม่ มันเหมือนเป็นวิชาความรู้ เป็นวิชาชีวิตของคุณนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มองหาอนาคตที่ตัวเองใฝ่ฝันนะคะ คุณโฟกัสที่เป้าหมายค่ะ ตอนนี้นี่คือ Page of Swords ถ้าคุณจะอยากจะลงมือทำ อยากจะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรก็ตามแต่ ให้คุณโฟกัสให้ถ่องแท้ ศึกษาหาความรู้ที่แท้จริง อย่าพูด อย่าเชื่อในคำพูดของใครบางคนนะคะ คุณจะต้องทดลองด้วยตัวคุณเอง แล้วก็โฟกัสว่าถ้าคุณลงมือทำแล้วเนี่ย คุณจะได้ผลตอบแทนผลกำไรเป็นเท่าไหร่กับสิ่งที่คุณจะลงทุนไปนั่นเองนะคะ นี่คือนะคะ พลังงานที่คุณกำลังจะได้รับ คุณได้หลุดพ้นแน่นอนค่ะ หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาต่างๆ ในเรื่องการงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือว่าธุรกิจการงานที่หยุดชะงัก คุณเป็นคนถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจ คุณกำลังมีปัญหา ในชีวิตครอบครัวคุณก็ตาม คุณจะได้หลุดพ้นแต่ให้คุณโฟกัสในตัวของคุณเองและก็โฟกัสที่เป้าหมาย สิ่งไหนที่คุณอยากจะทำ คุณไม่ต้องผัดวันไปประกันพรุ่ง ไม่ต้องรอฤกษ์งามยามดี ให้ลงมือทำ ณ ช่วงเวลาที่คุณกำลังมีแรง มีกำลังอยู่นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god 5 เหรียญ นะคะ 5 เหรียญบางคนตอนนี้เวลานี้คุณได้นำเงินไปลงทุนกับบางสิ่งบางอย่างแล้วใช่ไหมคะ แต่คุณลืมนะคะ คุณลืมรอบคอบ คุณลืมศึกษาหาวิชาความรู้ ก็เลยเกิดข้อผิดพลาด เกิดความขาดแคลนนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนนะคะ บางคนได้หลุดแล้วแต่ว่า กำลังฟื้นฟูสภาพจิตใจตัวเอง ณ ตอนนี้เวลานี้นะคะ ช่วงเวลานี้คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน เพราะการลงทุนของคุณด้วยความไม่รอบคอบ อย่าไปโทษใครนะคะ อย่าไปโทษใคร ให้โทษนะคะ จังหวะชีวิต ตัวเองก็อย่าไปโทษ เพราะเราไม่ได้รู้เมื่อก่อนว่าโชคชะตาจะทำพาให้เราเป็นแบบนี้ แม่หมอก็เคยเจอ แม่หมอไม่เคยโทษตัวเอง ไม่เคยโทษคนที่ทำร้ายแม่หมอ แม่หมอคิดว่ามันคือบทเรียนที่เราต้องจ่ายคอร์สราคาแพงมากกว่าคนอื่น มันคือบทเรียนนะคะ ระดับมากกว่าด็อกเตอร์ แต่มันเป็นบทเรียนวิชาชีวิต แต่ละคอร์สเราจะต้องลงทุนด้วยตัวเราด้วยเงินทอง ถ้าเรานะคะสูญเสียเงินทองไป ก็แค่ไม่เป็นไร เรายังมีลมหายใจนั่นเองต่อค่ะ โอ้โห ระวัง 8 ดาบนะคะ 8 ดาบตอนนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าบางคนไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วย บางคนอ่อมยมนะคะ หาทางออกในชีวิตไม่เจอนะคะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ ดวงชะตาของคุณ ถ้าคุณอยากจะหลุดพ้น ให้คุณหันมารักตัวเอง ที่คุณอ่อมคุณยมนักขนาดนี้นะคะ หมายความว่าคุณไม่ได้รักตัวเองมากพอ นั่นเองจะได้รักตัวเองเมื่อไหร่ เมื่อคุณใช้คำว่าเมื่อไหร่ เมื่อคุณใช้คำว่าอยาก หรือว่ารอ หรือคำว่าเมื่อไหร่ 3 คำนี้เป็นกฎของความขาดแคลน คุณก็จะอยู่ในความขาดแคลนตลอดเวลา ให้คุณเปลี่ยน mindset จากคำว่าอยากเปลี่ยนเป็นว่ามีแล้ว มีความสุขตลอดเวลา มี energy ดีๆ ตลอดเวลานั่นเองนะคะ นี่คือ8ดาบ คุณอยากจะหลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาในครั้งนี้ คุณลองถอยออกมาสัก1ก้าว แล้วมีกระดาษ1แผ่น เขียนข้อดีข้อเสียของคุณ แล้วก็สิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำในอนาคตข้างหน้า แล้วคุณเขียนข้อดีว่าคุณมีความสามารถที่จะทำได้ไหม ในสิ่งที่คุณกำลังจะทำในอนาคตข้างหน้า ถ้าคุณคิดว่ามันมีข้อดีมากกว่าข้อเสีย ให้คุณลงมือทำ และการลงมือทำครั้งนี้ ให้ใช้ตัวเองเป็น value เป็นมูลค่า นั่นเองให้ใช้ตัวเองเป็นสินทรัพย์ในการลงทุนต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเมื่อคุณมีสติสติมาปัญญาเกิดให้ใช้ตัวเองเป็นด้านเป็น value คุณเป็นสินทรัพย์เป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่หามูลค่าไม่ได้หามูลค่าไม่ได้คือ infinity แล้วนี่คือ9ถ้วยเมื่อคุณได้เรียนรู้ได้จ่ายคอร์สราคาแสนแพงแล้วนับจากนี้ถ้าคุณเข้าใจสิ่งที่แม่หมอเอ่ยสิ่งที่แม่หมอบอกสิ่งที่ไพ่มาบอกนะคะความเจริญก้าวหน้าของคุณก็จะเข้ามาหาคุณภายในเดือนกันยายนนี้ปลายเดือนกันยายนนี้หรือนับไปอีกไม่เกิน8วันคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความเจ็บปวดคุณจะตาสว่างคุณจะเจอเส้นชัยในชีวิตความสุขกำลังก้าวเข้ามาหาคุณคุณอยากมีธุรกิจการงานที่ประสบความสำเร็จบทเรียนคอร์สนี้มันอาจจะจ่ายแพงมากกว่าคนอื่นแต่มันจะทำให้คุณกลับมามีความสุขมากกว่าคนอื่นคนอื่นเขาก็ล้มเหลวได้เราก็ล้มเหลวได้ให้คิดแบบนี้ไม่มีใครไม่เจอความล้มเหลวความล้มเหลวคือยาที่ดีเศรษฐีหลายๆคนเขาชอบความล้มเหลวเพราะมันเป็นการท้าทายให้เขาได้เรียนรู้ว่าไม่ควรทำแบบนี้อีกนั่นเองนะคะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณจำไว้นะคะห้ามโทษตัวเอง ห้ามโทษตัวเองห้ามโทษคนอื่นคนที่เคยทำให้คุณเสียอกเสียใจคนที่เป็นศัตรูนะคะที่มาทำร้ายคุณปล่อยวางค่ะใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะบาปบุญมีจริงทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นเองนะคะแต่ทำชั่วจะได้เร็วแต่ทำดีช้าๆแต่ได้ผลเร็วมากกว่าเหมือนคุณได้ฝังรากแก้วความดีไว้กับตัวคุณและนี่คือนะคะ Knight of นะคะ Knight of Swords คุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนมีความสามารถไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะตอนนี้เวลานี้ให้คุณลุกขึ้นมานะคะพลังงานพลังใจของคุณกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณคุณจะได้หลุดพ้นออกจากวิบากกรรมในครั้งนี้แน่นอนค่ะแล้วนี่คือ Knight of Swords คุณจะได้เดินทางบางคนได้เดินทางยิ่งคุณเดินทางนะคะเดินไปห้างหรือว่าไปไหนก็ได้ที่มีคนที่มีพลังงาน energy ดีๆอย่างเช่นนะคะไปแถวไหนก็ได้ที่มีคนรวยเดินนั่นแหละค่ะไม่ต้องซื้อของอะไรเลยแค่ไปรับโอโซนของคนรวยคุณก็ได้รับพลังงานของคนรวยแล้วแต่ถ้าคุณไม่อยากอ่อมอยากยมให้คุณไปอยู่กับเด็กๆถ้าคุณไปอยู่กับเด็กๆ 5-6 ขวบเนี่ย energy ความพลังงานบริสุทธิ์ของเขาอ่ะจะชะล้างสิ่งที่คุณอ่อมคุณยมณตอนนี้เวลานี้นั่นเองแล้วนี่คือพลังงานของคุณกำลังจะกลับมานั่นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนับจากนี้คุณจะไม่มีคำว่าสถานะขาดแคลนอีกต่อไปการงานมาจากการเงินข้อผิดพลาด นะคะ อย่าไปโทษตัวเองค่ะ ให้บอกว่าคุณเสียคอร์สวิชาเรียนวิชานี้เท่านั้นเองค่ะ แม่หมอก็เคยเสียคอร์สในวิชาชีวิตเป็นหลักล้านเหมือนกัน แล้วแม่หมอไม่เคยเสียใจ ตอนแรกอาจจะเสียใจ แต่พอเราเกิดกลับฟื้นฟูมาได้ เรายังมีชีวิตอีกตั้ง 20 ปี 30 ปี 50 ปี แล้วทำไมเราจะไปอะไรอาวรณ์กับสิ่งที่มันสูญเสียไป เราสร้างโอกาสใหม่ให้กับตัวเองไม่ดีกว่าหรอคะ นี่คือ Eight of Pentacles คุณจะกลับมามีชื่อเสียง มีเงินทองด้วยความสามารถของคุณเอง แล้วความสามารถในครั้งนี้เมื่อคุณกลับมาใหม่ คุณคือแมวเก้าชีวิตที่กลับมามีชื่อเสียงโด่งดัง ใครก็ไม่สามารถทำร้ายคุณได้ เพราะคุณมีความชัดเจน มีความรอบรู้และทักษะในเรื่องวิชาชีพที่คุณได้ลงมือทำ ที่ผ่านมาคุณยังไม่มีความชำนาญ แต่คุณมีความอยากจะได้ เห็นคนอื่นเขาทำแล้วรวย เห็นคนอื่นเขาทำแล้วมีความสุขมีแต่เงินเข้ามา แต่เขาไม่ได้มาบอกว่า เอ้ย ทำแบบนี้เขาเคยประสบความล้มเหลว ไม่มีใครเขามาบอกคุณช่วงเวลาที่เขาเจอความล้มเหลวหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเจอความล้มเหลวด้วยตัวเอง เมื่อนั้นแหละค่ะ คุณจะยืนหยัดแล้วคุณจะลุกขึ้นสู้แล้วคุณจะกลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จในอีก 8 วันนี้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ อย่างช้า อย่างช้านะคะ ก็คือ 21 วันนั่นเอง และนี่คือ 8 เหรียญ บางคนนะคะ จะได้ออกจากงาน แต่บางคนก็ไม่ได้ออกจากงานนะคะ เพราะมันขึ้น 8 เหรียญ แต่งานจะหนัก เพราะรู้สึกว่าบางคนก็รู้สึกว่า เอ้ย ถ้าเราออกไปอะนะคะ คนที่อยู่ข้างหลังที่ทำงานไม่เป็นล่ะ ลูกน้องล่ะ หรืออะไรแบบนี้ ก็ไม่เป็นไร ให้ระวังคนมาก๊อปปี้งานคุณก็พอค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ นับจากนี้คุณวางแผนอนาคต แผนทางด้านการเงินเห็นไหมคะ คุณจะมีเงินเก็บเงินออม แล้วคุณจะมีชื่อเสียง จะมีคนเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอ แต่ก่อนคุณเคยไปร้องขอให้คนอื่นมาสอนคุณสอนนั่นสอนนี่ แต่ตอนนี้เวลานี้คุณจะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงทักษะในวิชาชีพของคุณที่คุณได้ทำได้ลงมือทำคุณได้หลุดพ้นแล้ว และตอนนี้คุณได้เข้าใจเงินมากขึ้น คุณได้เขียนแผนนะคะ บริหารจัดการเงิน มีแผน A แผน B แผน C เรียบร้อยแล้ว ใครจะมายืมเงินคุณ คุณก็รัก คุณก็หวงก็แหน แต่ถ้าคุณจะนำเงินไปลงทุนธุรกิจ สิ่งที่คุณวางแผนไว้ คุณสามารถลงทุนได้เลยค่ะ เพราะคุณเคยเจอความเจ็บปวดมาแล้วในเรื่องการลงทุนที่ผิดพลาด เพราะคุณไม่รู้ว่าการลงทุนแต่ละอย่างมันมีผลได้ผลเสีย คุณได้พลาดแผน A ไปแล้ว แผน B กำลังเกิดขึ้น และแผน B แผน C นี้แหละค่ะ กำลังจะนำพาเงินทองมาสู่คุณ คุณเป็นคนที่ฉลาด อยู่แล้วนั่นเองนะคะ ตอนนี้เวลานี้สิ่งที่คุณจะโฟกัสก็คือความสุขและครอบครัวของคุณ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวใหญ่หรือครอบครัวเล็ก การเงินกำลังจะหลั่งไหลเข้ามานั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือ The World นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ โลกใบใหม่ความสดใสภายใน 8 วันนี้อย่างช้า 21 วันนะคะ ภายในปี 2568 นี้แหละค่ะ ที่จริงบางคนก็เปิดแล้วประตูไลออนของคุณ และจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้ โลกใบใหม่ของคุณกำลังเปิดในเดือนกันยา ความอ่อมความยมความเจ็บป่วย ถ้าคุณเจ็บป่วยก็ไปหาหมอ ไปหาหมอเสร็จจะเจอหมอยาดี ให้คุณไปปล่อยปลาหมอ คุณจะได้เจอหมอดี คุณจะได้เจอยาดีรักษาโรคได้นั่นเองนะคะ และนี่คือ The World ความสุขของคุณกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่สบายก็ไปหาหมอ หรือว่าไปปล่อยปู เพราะมันคือเลข 8 นะคะ อะไรที่มันติดขัดชีวิตของคุณจะได้ไม่ติดขัดนั่นเองนะคะ แล้ว The World ความสุขความรุ่งโรจน์ในชีวิตของคุณกำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณภายใน 8 วันนี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณเตรียมตัวรับโลกใบใหม่นะคะ บางคนยังไม่ได้แต่งงานนะคะ แต่ว่าคุณจะกลับมามีความสุขเป็นมหาราณีอีกครั้ง นี่คืออะไรคะ นี่คือความสุขความเก่งของคุณ ราชินีถือดาบ ราชินีที่ผ่านเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยตัวเอง บางคนเก่งกว่าผู้ชาย แต่ถ้าคุณที่เป็นผู้ชายเข้ามาดูคลิปนี้ ถ้าคุณได้แต่งงานแล้ว ภรรยาของคุณก็จะเป็นมีความเป็นผู้นำ คุณไม่ใช่ว่าคุณแบบให้เขาเป็นผู้นำนะคะ ด้วยเกียรติภรรยาของคุณ แต่ถ้าคุณผู้หญิงอยู่ในบทบาทภรรยาคุณก็จะเป็นลักษณะหนึ่ง แต่นี่คือในลักษณะบุคลิกในการทำงาน คุณจะดูห้าวหาญ คุณจะดูมีคนยำเกรงคุณตลอดเวลา หน้าคุณอาจจะดูแต่ที่จริงด้วยคุณผ่านประสบการณ์เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่าง มันทำหล่อหลอมให้คุณได้เป็นคนเก่งแบบนี้ คนเก่งแบบนี้นะคะ นับจากนี้คุณจะยิ้มได้ คุณจะมีรอยยิ้ม ความฉลาดของคุณจะนำพาให้คุณก้าวไปสู่ราชินีถือดาบบารมีอันยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จของคุณกำลังจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้นั่นเองนะคะ แล้วยังไงคะ โลกใบใหม่ธุรกิจงานใหม่ของคุณกำลังจะได้รับการตอบรับนั่นเองนะคะ โลกกำลังตอบ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ1ดาบนะคะ ภายใน1อาทิตย์ 1ดาบคือความสำเร็จกว่าจะได้มาต้องบุกบั่นฟันจงชิงภายในเดือนกันยายนนี้ แต่ถ้าคุณเข้ามาดูช่วงเวลาไหนให้คุณรู้เลยว่านะคะ ภายใน 1 อาทิตย์ หรือว่า 8 วันชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปหรือบางคน ถ้าคุณมีพลังงานดีๆ คุณเลิกอ่อม คุณเลิกยม คุณไปปล่อยปลาหมอหรือไปปล่อยปูนะคะ ชีวิตของคุณจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดภายใน 1 วันนั่นเอง เพราะนี่คือ 1 ดาบ สิ่งที่ไม่ดีจะหลุดออกไปจากชีวิตคุณ จะมีแต่สิ่งดีๆ มาคอยปกป้องคุ้มครองคุณ และเวลาคุณทำบุญทำกุศล คุณอย่าลืมกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณด้วยนะคะ เจ้ากรรมนายเวรอาจจะมาในรูปแบบที่เป็นมนุษย์ก็ได้นั่นเองนะคะ ทุกคนอย่าคิดว่าเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบวิญญาณไม่ค่ะ มนุษย์นี่แหละค่ะร้ายกว่าผีสางนางไม้ทั้งหลายนั่นเอง เพราะว่าเราเคยเจอมาแล้ว นั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปด้วยความสุขเลข 8 มาค่ะ นะคะ 8 นี่คือความสุข infinity ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าเป็นคนจีนเขาจะชอบเลข 8 แล้ววันนี้เป็นวันโกนด้วย นั่นเองนะคะ ธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความก้าวหน้า บางคนพลาดเรื่องอะไรคะ พลาดเรื่องการเงินสูญเสียด้านการเงิน เอาเงินไปลงทุนไม่เป็นไรค่ะ เราจะมี2มือ2เท้าชีวิตเรายังเหลืออีกตั้ง 40 ปี อีกตั้ง 60 ปี อีกตั้ง 20 ปี อะไรก็ว่าไปนั่นเองนะคะ นี่คือชีวิตของคุณ แล้วนี่คือธุรกิจการงานของคุณ 8 ไม้เท้า จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ความสุขครั้งใหม่กำลังก้าวมาในชีวิตคุณ บางคนถ้าเป็นพนักงานบริษัท คุณจะได้เลื่อนปรับเงินเดือน 2 เท่าโชคดี Congratulation คุณกำลังจะได้รับข่าวดีในเดือนกันยายนนี้แหละค่ะ ชีวิตของคุณจะได้ปลดล็อก มีทั้งชื่อเสียง มีทั้งการงาน มีทั้งการเงิน ความขาดแคลนไม่มีในชีวิตคุณ ความขาดแคลนกำลังเลือนหายไปจากชีวิตคุณนั่นเองค่ะ เพราะว่าไพ่ The Death ออกมาเป็นไพ่ตัวตนของคุณตั้งแต่ใบแรกนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 แล้วคุณจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง บางคนอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง คุณได้เรียนรู้ คุณได้ศึกษา คุณได้เข้าใจแบบถ่องแท้ มีแผน A แผน B แผน C แล้ว บางคนจะได้หุ้นส่วนชีวิต หุ้นส่วนชีวิตหมายถึงคู่รัก คู่ใคร่ คู่เสน่หา บางคนแต่งงานแล้ว ครอบครัวของคุณก็จะมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ มีธุรกิจเข้ามาให้คุณได้จับ ธุรกิจนี้จะนำพาความสุขเข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะได้ขยายสาขาออกไปทั่วโลกนั่นเองนะคะ บางคนนะคะ บางคนอาจจะมีความสุขในครอบครัวคุณนั่นเอง เพราะว่า The World คือความสุข ความรุ่งโรจน์ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย และนี่คือ8ไม้เท้า ธุรกิจการงานของคุณจะมีความโดดเด่น แล้วก็มาย้ำอีกว่า2ไม้เท้า สองไม้เท้าคุณไม่ได้จับแค่งานเดียวแน่นอนค่ะ คุณจะมีการจับทำแฟรนไชส์หรือขยายสาขา หรือทำธุรกิจอะไรก็ได้ที่เป็นงานที่สองนั่นเองต่อค่ะ ระวังนะคะ ระวังเรื่องอารมณ์เรื่องความรักความใคร่ความเสน่หานะคะ The Devil ออกมาเตือนนะคะ นี่คือความรักความใคร่อารมณ์ อารมณ์ล้วนๆเลยค่ะ คุณเป็นคนอารมณ์ร้อน อยากได้อยากเป็นอยากมี อย่าใช้คำว่าอยากเด็ดขาดนะคะ ให้บอกว่ามี แล้วก็เมื่อไหร่อย่าไปใช้ บอกว่าฉันได้รับแล้วค่ะนะคะ ให้ลงมือทำแล้วสิ่งนั้นจะวิ่งเข้ามาหาคุณเอง แต่ถ้าคุณรอแต่คุณไม่ลงมือทำสิ่งนั้นไม่มาหาคุณค่ะ ไม่มีเหงื่อ ไม่มีเงิน นั่นเองแม้แต่แม่หมอนั่งอัดคลิปแบบนี้ แม่หมอก็มีเหงื่อเต็มตัวนั่นเองนะคะ ทุกคนคะ ให้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง แม้คุณจะนั่งทำงานในห้องแอร์ บางครั้งมันก็มีเหงื่อซึมๆออกมานั่นเองนะคะอ่ะมาต่อค่ะ นี่คือ The Devil ให้ระวังเรื่องอารมณ์ อารมณ์ความรัก ความใคร่ ความเสน่หา การยึดติดของคุณ ยึดติดเรื่องอะไรคะ ยึดติดในตัวตนของคุณ ปล่อยวางชะล้างสิ่งเก่าๆ คุณรู้ตัวเองดีว่าคุณมีข้อดีข้อเสียอะไร เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ข้อดีข้อเสียของคุณแล้ว ให้คุณลบข้อเสียของคุณไป เทน้ำแก้วน้ำดี ให้เพิ่มแก้วน้ำดีเข้าไป แก้วน้ำไม่เสียแก้วน้ำเสียเนี่ย พยายามอย่าเติม อย่าลด นะคะ เติมแต่แก้วน้ำดีๆ แล้วเมื่อไหร่ที่เราเติมแก้วน้ำดีๆทุกวัน แก้วน้ำเสียน้ำที่มันเสียมันก็จะไม่มีน้ำเสียในชีวิตคุณอีกต่อไป พลังงานลบๆนั่นเองนะคะ ทุกคนคะ ระวังเรื่องอารมณ์ ความรัก ความใคร่ ความเสน่หา บางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณเป็นคนที่นะคะ อาจจะเป็นคน ถ้าเป็นผู้หญิงนะ คุณจะเป็นคนพูดตรงๆ คำพูดตรงของคุณมันอาจไปทำร้ายจิตใจของใครบางคนก็ได้นั่นเอง หรือบางคนก็มาสร้างให้คุณอารมณ์เสียอย่างเนี้ยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ คุณเป็นคนใจร้อนนะคะ เพราะออกมาแต่ดาบทั้งนั้นเลย เราก็เลยรู้เลยว่าคุณเป็นคนที่ใจร้อนนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god my god คุณค่ะ my god คุณค่ะ my god นี่อะไรคะ นี่อะไร นี่อะไร นี่คือ DM นะคะ DM Page ความสุขความสมหวังที่คุณจะได้ นับไปเลยสิจ้าที่รักจ๋า นับไปเลยอีก 8 วันนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะได้ ถ้าคุณแต่งงานแล้วคุณจะมีเบบีนะคะ แล้วถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาดูคลิปนี้ นะคะภรรยาของคุณอาจจะมีเบบีแต่ถ้าคุณมีอายุมากแล้วนะคะลูกของคุณกำลังจะสร้างความสุขให้กับคุณลูกของคุณอาจจะเคยทำร้ายจิตใจคุณทำให้คุณเสียอกเสียใจนะคะเสียใจมากมายก่ายกองตอนนี้เวลานี้คุณได้เข้าใจจังหวะชีวิตแล้วถ้าคุณอยากมีเบบีคุณจะมีเบบีถ้าคุณ อยากจะมีแฟนคนที่ยังไม่เคยมีแฟนคุณจะได้มีแฟนนั่นเองนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคุณจะได้ผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าคุณอาจจะเป็น ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะทุกคนค่ะคุณจะได้ผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าในสถานที่ทำงานมันเด้งออกมาเองนะคะเพราะว่านี่คือราชาถือไม้เท้าคิงถือไม้เท้านั่นเองนะคะคิงถือไม้เท้าเป็นคิงที่จิตใจดีเป็นคนรูปหล่อมีวิสัยทัศน์ที่ดีมีทัศนคติที่ดีกับเพื่อนร่วมงานกับองค์กรของคุณคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นระดับหัวหน้านั่นเองนะคะเพราะคิงถือไม้เท้านี้บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามแต่คุณมีทักษะมีความสามารถคุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนและที่สำคัญคุณเป็นคนที่มีดวงนารีอุปถัมภ์อาจจะเป็นคุณแม่คุณก็ได้ที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณไม่ว่าคุณจะตกทุกข์ได้ยากเรื่องอะไรก็ตามแต่คุณผู้ชายนะคะคุณจะมีผู้หญิงคอยช่วยเหลือคอย support อาจจะเป็นญาติผู้หญิงของคุณก็ได้พี่น้องของคุณก็ได้หรือภรรยาที่มีหรือแฟนหรืออะไรก็ตามแต่นะคะคุณจะมีดวงนารีอุปถัมภ์นั่นเองนะคะมีแต่คนมาเสน่หาคุณถามว่าคุณเจ้าชู้ไหมคุณไม่ได้เจ้าชู้นะคะคุณเป็นคนรักเดียวใจเดียวเป็นคนตรงๆพูดน้อยพูดน้อยด้วยซ้ำจริงจังกับเรื่องงาน แล้วตอนนี้เวลานี้ความสุขความสำเร็จนะคะคุณจะต้องมีผู้หญิงพานำทางเราบอกเลยถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่ยอมรับเงื่อนไขทุกเงื่อนไขนั่นเองค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะสาธุสาธุนี่อะไรคะนี่อะไรนี่อะไร congratulation ค่ะคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะได้หลุดพ้นออกจากนะคะสิ่งไม่ดีสิ่งไม่ดีในเรื่องการงานและเจ้ากรรมนายเวรคนไหนที่คิดไม่ซื่อคนไหนที่คิดไม่ดีกับคุณด้วยบุญกุศลของคุณหนุนนำให้คุณได้เรียนรู้ได้พบโอกาสใหม่ๆนี่คือ congratulation ถ้าคุณเรียนนะคะถ้าเป็นนักศึกษาคุณก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งคุณก็สอบเข้ามหาลัยดังๆได้นั่นเองหรือสอบราชการได้นั่นเองแต่ถ้าคนที่ทำงานแล้วคุณจะมีชื่อเสียง ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง ความสุขนี่คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ ทุกคนต่างแซ่ซ้องแสดงความยินดีกับคุณ ถ้าคุณจบปริญญาคุณก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ถ้าคุณสอบอะไรคุณก็สอบได้ นั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ความสำเร็จในหน้าที่การงานและการเรียนของคุณนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นคนที่เข้ามานะคะยังเรียนอยู่ คุณก็ประสบความสำเร็จทั้งสองด้าน ด้านลูกของคุณและตัวคุณเองนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้ชีวิตครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุข ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้เปลี่ยน mindset ตัวเองเพื่อรับโอกาสใหม่ๆ เพื่อรับความสุขนี่คืออะไรคะ รอยยิ้มของคุณ Page of Cup คือเด็กถือถ้วยคุณจะมีความสุขที่เร็วมาก ความสุขมันจะวิ่งมาหาคุณเร็วมากภายใน1วัน ไม่ใช่แค่8วัน ถ้าคุณมี energy ดีๆ เพราะสิ่งที่คุณขาดแคลนที่ผ่านมา หรือช่วงนี้คุณขาดแคลนภายใน8วันนี้ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน การเงินจะหลั่งไหลเข้ามา อยู่ดีๆเงินก็เข้ามา อันนี้เราเชื่อจริงๆค่ะนะคะ ให้คุณทำความดีไว้ แล้วที่สำคัญ ห้ามไปโกรธใคร ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น ถามว่าเราก็มีความรู้สึกไหม เราก็มีความรู้สึกแต่เราเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเป็นเสียงหัวเราะ นั่นแหละค่ะ เราเปลี่ยน mindset ของเราได้ เราควบคุม mindset ของเราได้ ตอนนี้เวลานี้พลังงานเจ้ากรรมนายเวรใครที่คิดไม่ดีกับคุณ ก็จะแพ้ภัยตัวเอง และนี่คือจงเชื่อในสายสัญชาตญาณของตัวเองว่าคุณจะได้รับสิ่งไหน สิ่งไหนจะเข้ามาดีๆกำลังเข้ามาหาคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายโลกใบใหม่ของคุณกำลังเกิดขึ้น ให้ระวังเรื่องอารมณ์เท่านั้นเองนะคะ บางคนอาจจะมีเบบีนะคะ คุณจะได้เป็นเจ้าสัวแน่นอนค่ะ นี่คือไพ่ของคุณ คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน 1,000,000%ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้แม่หมอ สวัสดีค่ะ